สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ฟังสบายๆสไตล์สรนันท์โดยผมสรนันทน์ ร.เอกวัฒน์ เป็นผู้ดำเนินรายการกลับมาพบกับท่านอีกเช่นเคยครับเรื่องราวของคุณมิตรชัยบัญชาและคุณกิ่งดาวดารณีกำลังสนุก เข้มข้นมากขึ้นทุกขณะครับ <laughs> อ้าวอย่าลืมล้อมวงเข้ามาฟังกันครับคุณกิ่งดาวเขียนไว้สนุกสนานมากนะครับต้องขอบคุณพี่ออสขอบคุณน้องแอนครับที่ได้มอบลิขสิทธิ์อันนี้ให้อาสรนันท์คนเดียวที่เอามาอ่านออกอากาศกันตอนที่แล้วมันจบลงตรงที่พี่เชษฐ์เนี่ยเขาไปปีนังกลับมาแล้วก็ซื้อกางเกงผู้หญิงเนี่ย มาฝากผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในทีมงานเนี่ย แล้วนั่นเขาเอาไปแล้วใส่ไม่ได้เขาก็เลยเอาไปขายดันเอาไปขาย เอ่อให้กับไปฝากขายที่ร้านเสริมสวย <laughs> พี่ออสไปทำทำผมอยู่พอดีเลย เรื่องก็เลย <laughs> เรื่องก็เลยมาระเบิดที่บ้านพี่ออสมาระเบิดกับมิตรชัยบัญชามิตรชัยบัญชาก็รู้เขาก็เลยโกรธ คนนี้ถ้าจะไม่ได้มีอะไรกันเพราะว่าเขามีลูกมีผัวอยู่นะฮะพี่เชษก็เลยขับรถออกจากบ้านไปด่าด่ามันทั้งผัวทั้งเมียเลย แล้วก็กลับมาอ้าวเรื่องไม่จบแค่นั้น นะวันเวลาผ่านมาเพื่อนมาบ้านพี่เชษก็เล่าให้เรื่องนี้ให้เพื่อนฟังอีกนะตอนที่แล้วมันจบลงแค่นี้ว่าพี่เชษเขาเล่าให้เพื่อนเขาฟังเนี่ยเล่าว่ายังไงวันนี้ผมจะเล่าต่อว่าพี่เชษเขาว่ายังไงนะเรื่องนี้มันก็ลือเข้าไปในกองถ่ายมันก็ลือเข้าไปจนถึงคนโน้นคนนี้แหละ นะ มันก็เพื่อนที่มาเนี่ยก็เลยมาถามเนี่ยต่อหน้าเนี่ยเลยถามว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นวะเชษใช่ไหม พี่เชษก็บอกว่า ผู้หญิงคนนี้นะมันแสบจริงๆนี่ถ้าออสยอมนะ จะจับไปขึ้นครูไส้เข็ดถ้าจะดีนั่นแน่ <laughs> คำว่าขึ้นครูผมก็ไม่อธิบายนะครับผู้ชายคงจะรู้ผู้หญิง ในยุคโบราณโบราณก็คงจะรู้ผู้หญิงสมัยใหม่ไม่รู้หรอกว่าขึ้นครูนี่คืออะไร นะฮะ โถพี่ออสเขียนไว้นะครับว่าโถพี่เชษ จะเอามาขึ้นครูเขานั่นแหละจะเอาพี่เชษ ไม่ว่ามั่ง ไม่รู้จักซะแล้วว่าผู้หญิงคนนี้มันรุ่นไหน ผู้เขียนพูดพลางหัวเราะเพราะอดขัดคอไม่ได้จึงนำมาซึ่งเสียงฮาของเพื่อนๆ ส่วนพี่เชษ ทำหน้าไงรู้ไหมครับทำหน้าเฉยเหมือนมีความรู้สึกว่า กู <laughs> ไม่สนใจเรื่องนี้หรอก อ่า ก็คนนี้ก็รอดรอดไปอีกอีกรายหนึ่งนะฮะ ในขณะนั้นที่ออสเล่าว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ที่บ้านจันทโรจน์วงศ์เต็มไปด้วยคนแปลกหน้า บางครั้งผู้เขียนลงมาตอนเช้าจะออกไปทำงาน เห็นคนนอนที่พื้นห้องรับแขกเกลื่อนกลาดเต็มไปหมด เมื่อถามว่าเป็นใครก็ได้ความว่าเป็นพวก หัวคะแนนที่ไปช่วยพี่เชษฐ์หาเสียงแจกบัตรแจกโปสเตอร์อะไรเนี่ยเต็มไปหมด ความไม่พอใจเดิมที่พี่เชษฐ์ผิดสัญญา และพี่ออสเองไม่ชอบการเมือง เลยทำให้พี่ออสแยกตัวไปปักหลักอยู่ที่บ้านซอยกลางกับพี่นี พี่เขานะครับ แล้วก็ ทำตัวแบบ อยากจะไปไหนฉันก็ไปอ่ะ อยากจะไปนอนกับเพื่อนฉันก็ไป อยากจะไปกินข้าวที่โรงแรมไหนที่เขาบอกว่ามีเมนูใหม่ๆฉันก็ไป แล้วก็มีสปอนเซอร์จ่ายให้ด้วย โดยที่พี่ออสบอกว่าช่วงนี้ไม่ใส่ใจกับพี่เชษฐ์เลย นี่ก็เป็นอีกบทหนึ่งนะครับที่มันเกิดความแตกร้าวระหว่าง สามีกับภรรยา ผมก็เอา ข้อตรงนี้แหละครับมาอ่านให้ท่านผู้ฟังฟังท่านฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วฟังอีกเนี่ยฮะ ลองเพลย์ฟังย้อนกลับไปฟังแล้วท่านจะได้ข้อคิดนะครับว่าถ้าโกรธกันแล้วทำอย่างนี้ มันจะทำให้ชีวิตคู่จะไปไม่ไกลนะครับ พี่ออสเขียนไว้ว่าส่วนพี่เชษฐ์โดนศึกหนัก ไหนจะต้องจ่ายเงินหาเสียง ค่ารถ ไอ้รถแห่นั่นน่ะ ค่าป้าย ค่าเบี้ยเลี้ยงไอ้คนที่ไปติดป้ายติดโปสเตอร์พากันเลอะเทอะสมัยนั้น นึกออกไหมฮะย้อนกลับไปสิบปียี่สิบปีเนี่ยโอ้โหติดโปสเตอร์กันเละไปหมดเลย นะฮะ เต็มไปหมดเลย ค่าใช้จ่ายต่างๆล้วนแล้วแต่เรียกว่าคุณมิตรชัยบัญชานี่ต้อง จ่ายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เงินสดทั้งหมด แล้วพี่ออสยังบอกด้วยว่าถูกบวกอีกไม่ทุไม่รู้เท่าไหร่ คือไอ้นี่สองร้อยจะบอกว่าสามร้อยคือเขารู้ตั้งแต่ตอนหลังมาเขารู้หมดไอ้ไอ้ราคาต่างๆพวกนี้ มันหนีเขาไม่รอดหรอกเขารู้หมดว่าไอ้พวกนี้โอ้โห มันแทะเลยนะมันปลวกเลยล่ะ ปลวกไม่พอนะผมว่าบางทีนะ ยุคนั้นนะยุคนั้นนะไม่ได้พูดยุคนี้นะ ยุคนั้นนะไอ้พวกหาเสียงพวกนี้นะเหลือบดีๆนี่เอง นะฮะ คนที่จ่ายเงินก็คือ คุณมิตรชัยบัญชา ก็เรียกว่าจ่ายทั้งเงินสดทั้งเช็ค โดยมี ตัวแสบก็คือพี่เพื่อน ของมิตรชัยบัญชาคนเนี้ย คนที่พยายามที่จะเผาบ้านพี่เชษฐ์นี่แหละ นะเป็นคนเดินโพยควบคุมสมัครพรรคพวกและ นะได้หน้าที่เป็นคนจ่ายเงิน ซึ่งในเวลานั้นพี่เชษฐ์จ่ายเงินไป สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อวัน ยุคนั้นก๋วยเตี๋ยวชามละหกสลึงนะสามบาท หกสลึงสองบาทสามบาทเนี่ยประมาณเนี้ย นะฮะ ยุคที่มิตรชัยบัญชาลงหาเสียงนะ ไหนจะต้องคอยเช็ค ผู้เขียนที่ไม่อยู่ในร่องในรอย คอยติดตามผู้เขียนอยู่ตลอดเวลานี่คือภาระของพี่เชษฐ์ที่ต้องคอย คอยส่องพี่ออสตลอดเวลาว่ามันไปไหนมั่งนะ หนังก็จะต้องเล่น นะ ถึงจะเป็นมนุษย์เหล็กสักขนาดไหนก็ตามร่างกายพี่เชษฐ์ก็สู้ไม่ไหว ทรุดและโทรมลงอย่างเห็นได้ชัด แก้มตอบเลยเขาบอกตอนนั้น เนี่ยเรียกว่าโทรมนะ เพราะว่าทั้งวันทั้งคืนไง ไอ้ความหล่อนี่มันก็จะจะแย่ลงเพราะว่า คนเราไม่ได้นอนแล้วมันเครียดเล่นเล่นการเมืองนี่มันเครียด พี่เชษฐ์ยิ่งเหนื่อย นะ ผู้เขียนคือพี่ออสยิ่งสนุก เมื่อไปพบสังคมใหม่ที่สบายๆคนรอบข้างไม่มีปัญหามีแต่สบายใจ มีบ้างเป็นธรรมดาที่บุคคลนอกวงการที่ไม่ค่อยรู้เรื่องวงการบันเทิง เห็นหน้าพี่ออสแล้วอยากจะคบหาสนิทด้วยเพราะใน วัยในขณะนั้น ก็เรียกว่ายังสาวต้นๆใครเห็นก็สดชื่นเป็นธรรมดาตอนพี่ออสเพิ่งอายุยี่สิบกว่าๆเองนะ ที่เขาอยู่กับพี่เชษฐ์เนี่ยอายุยังไม่ถึงยี่สิบหรือยี่สิบกว่าๆนิดๆนะ เรียกว่ากำลังสวยอ่ะพี่ออสตอนนั้นนะฮะสวยทีเดียวอ่ะก็เรียกว่านางเอกอ่ะ นะ แต่ด้วยความรักที่ฝังลึกอยู่ในใจทำให้ผู้เขียนมองข้ามสิ่งเย้ายวนต่างๆสนใจเฉพาะการพบปะเป็นกลุ่มก้อนไม่มีการนัดพบเป็นการส่วนตัวกับใครทั้งนั้น หากมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาก็จะใช้วิธีพูดตรงๆเช่น นะเช่นชวนไปโน่นชวนไปนี่ชวนไปอะไรก็แล้วแต่พี่ออสจะบอกว่า ออสอยากเที่ยวสนุกโดยไม่มีเรื่องชู้สาวนะคะเพราะออสมีมีแฟนแล้วค่ะ คนได้ฟังคนได้รับรู้ก็จะนิ่งถอยไป นะฮะ คนรับไม่ได้ก็ถอยไปเลย คนรับได้ก็จะตื้ออยู่นะฮะ ก็เรียกว่าอ่ะมีแฟนแล้วก็ไม่เป็นไรวะกูก็ตื้อมึงทุกวันอย่างเงี้ยมี แต่บทเรียนที่สำคัญที่ต้องจดจำก็คือถ้าเราได้รับการอบรมที่ดี การจะเอาตัวรอดต้องมองเหตุการณ์ให้ออกว่าควรจะหาทางออกแบบไหน หาทางออกกับใคร ผู้เขียนได้พบกับปัญหาที่นำมาซึ่งความยุ่งยากใจอยู่กรณีหนึ่ง และได้กลายเป็นชนวนทำให้ความรัก ความร้าวระหว่างพิเชษกับผู้เขียนร้าวฉานรุนแรงขึ้น ในขณะที่สนุกสนานกันอยู่ในกลุ่มเพื่อนๆเผอิญมีผู้ใหญ่คนหนึ่ง ที่ได้พบและรู้จักในงานแต่งงานของงานหนึ่ง มีความสุภาพเรียบร้อย และผู้ใหญ่ท่านนี้เป็นคนที่พูดเสียงเบามาก และ พี่ออสบอกว่าผู้ใหญ่คนนี้มีความจริงใจ พบกันครั้งแรกก็สัมผัสได้ทันทีว่าฝ่ายตรงข้าม หมายถึงผู้ใหญ่คนนี้แหละ นะฮะต้องใจผู้ผู้เขียนคือชอบพี่ออส จากนั้นก็ได้รับคำเชิญคือพี่ออสนะฮะคำเชิญคำชวนให้พี่ออสไปทานข้าวแต่ว่าชวนอย่างสุภาพคือชวนไปไปทานข้าวกัน ผู้เขียนปฏิเสธทุกครั้ง จะใช้วิธีพูดแบบขวานผ่าซากก็ไม่ได้ นะ ได้แต่บอกว่ามีแฟนแล้วค่ะ ถ้าถูกย้อนกลับมาว่าไม่เคยคิดอะไรกับผู้เขียน จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ท่านเข้าใจสำนวนตรงนี้ของพี่ออสไหมครับ คือถ้าผู้ชายเขามาชวนไปเที่ยวไอ้ชวนไปกินข้าว แล้วเขามาชวนไปกินข้าวบ่อยๆเข้าแล้วถ้าเราไปบอกเขาว่าโอ้ไม่ไปแล้วค่ะมีแฟนแล้วค่ะ ถ้าเขาไม่ได้คิดว่าจะชวนเราไปทำอะไรแบบนั้นหรือว่าไปจะชอบเราขนาดว่าจะต้องไป ไป ไปไปมีอะไรกันนะนะ คนที่มาชวนเขาจะมีความสุขอ้าวแล้วคุณคิดอะไรกับผมผมแค่ชวนคุณไปกินข้าว แล้วเราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนพี่ออสหมายความว่าอย่างนี้นะครับ พี่ออสจึงตัดสินใจว่า ถ้าได้รับคำเชิญอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ก็จะไปอันนี้สำหรับผู้ใหญ่คนนี้พี่ออสพูดนะครับ แต่จะต้องอธิบายให้ท่านผู้นี้เข้าใจถึงความ เอ่อเป็นอยู่ในปัจจุบันของพี่ออสเอง จะต้องบอกให้ทราบว่า พี่ออส เป็นคนที่มีสามีแล้วและสามีเป็นใคร และ เข้าใจกันอย่างไร ขณะนี้กำลังมีปัญหาอะไรกันอยู่บ้างโดยจะคิดว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ของเราคนหนึ่ง ผมว่าผู้ใหญ่คนนี้ก็คงจะตื้อบ่อยนะ คงจะตื้อบ่อยแล้วก็คงจะรู้อะ ระดับนั้นแล้วมันต้องมีแมงหวี่ไปบอกแล้วว่า พี่ คนนี้ก็เป็นเมียมิตรชัยบัญชานะ แต่ก็เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยเขาคงจะไม่ได้จริงจังอะไรกันมั้ง คงจะประมาณนี้ นะและแล้ววันหนึ่งพี่ออสก็ได้รับโทรศัพท์ในตอนเช้า โทรศัพท์จากผู้ใหญ่คนนี้แหละขอเชิญไปทานข้าวในวันรุ่งขึ้นในเวลาหนึ่งทุ่มตรง ที่โรงแรมเอราวัณ ผู้เขียนรับ นัดทันทีเรียบร้อยนะ นัดรับรับนัดเลยนะครับ แล้วก็ <coughs> ออกรับนัดคือรับรับรับปากท่านน่ะ แล้วก็ออกไปทำงานตามปกติ พอวันรุ่งขึ้น นะพี่อ้อก็เตรียมตัวที่จะไปกินข้าวกับผู้ใหญ่ท่านนี้ ก็ไปเสริมสวยนะ คือ คนที่เป็นดาราในสมัยนั้นเรียกว่าไฮโซนะเพื่อจะไปไหนทีไม่ใช่ อยู่บ้านแล้วมาสระผมแล้วก็หวีสาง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 หน่อยแล้วก็ไปไม่ใช่ คนจะออกเดทจะไปกินข้าวกับคนแปลกหน้าไปกินข้าวกับผู้ใหญ่นี่เขาจะต้องแต่งตัวให้มันเช้งกระเดะก่อนแล้วตัวเองเป็นดาราด้วยใช่ไหมเขาก็ไปทำผมทำอะไรเสร็จในตอนค่ำ ไปในในตอนเย็นนะ เวลาประมาณห้าโมงเย็นนะของวันนัด พี่เชษฐ์ดันขับรถกลับเข้ามาบ้าน แล้วก็ ไปบอกพี่นีนะครับ ว่าพี่ เย็นนี้ผมจะกินข้าวเย็นที่บ้านนะ เป็นที่แน่นอนว่าผู้เขียนต้องอยู่ทานข้าวกับสามีที่บ้าน ถ้าไปบอกพี่เชษฐ์ว่าไม่กินข้าวด้วยนะวันนี้เพราะมีนัดอยู่นอกบ้าน เรื่องก็จะยาวเพราะถูกซักถาม แล้วคราวนี้จะทำอย่างไรล่ะในเมื่อนัดกินข้าวไว้นอกบ้านแล้วคุณสามีไม่รู้ว่ารู้มาจากไหน มาบอกวันนี้จะกลับมากินข้าวบ้านเนี่ยเลยรีบกลับมาสั่งให้พี่เมียทำกับข้าวจะกินข้าวที่บ้าน จีเป๋งละสิ ใช่ไหม <laughs> พอพี่เชษฐ์เผลอพี่ออสก็จึงแอบโทรศัพท์ไปหาเพื่อนสาว เพื่อให้ช่วย ไปพบผู้ใหญ่คนนี้แทนทีช่วยแก้ตัวให้ด้วย ปรากฏว่าครั้งนั้นทุกอย่างสำเร็จ แต่เสียดายที่ข้อมูลที่รวบรวมไว้ ไม่ได้พูดจนได้ ต้องรอไปอีก ซึ่งผู้เขียนอยากจะให้มันจบเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ก็ไม่รู้พี่ออสเขาจะพูดอะไรกับพี่เชษฐ์นะ วันนั้นพี่เชษฐ์อารมณ์ดี กินข้าวไปคุยไปดูไม่รีบไม่ร้อน หนึ่งทุ่มผ่านไปสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่ม กินข้าวเสร็จพี่เชษฐ์ก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วบอกผู้เขียนว่า ออส ไปวังละโวกัน วังละโวท่านรู้จักไหมครับว่าวังละโวอยู่ที่ไหน ไม่ใช่ลพบุรีครับเดี๋ยวผมจะบอกท่านในตอนหน้าว่า อยู่ๆเขามาบอกว่าออสไปวังละโวกันไปทำไม ทั้งๆที่ไม่เคยชวนไปเลย และวังละโวเป็นวังใคร เอาไว้ตอนหน้าผมจะบอกท่านผู้ฟังตอนนี้เวลาในรายการของเราหมดลงแล้วสวัสดีครับ